จอ Android พร้อมปลั๊กตรงรุ่น ไม่ต้องต่อต่อสายไฟ สะดวกในการติดตั้ง
เพลงไม่มีลิขสิทธิ์
อาทิเช่นการใช้งานคำสั่งเสียงบน YouTube หรือจะเป็นคำสั่งเสียงใน Google Map
เซ็นทรัลพระรามสอง
มีโหมด Picture in Picture ไม่เกะกะหน้าจอ รุ่นที่ท่านเห็นอยู่นี้คือแรม สี่ จิก รอม หกสิบสี่ จิก แบ่งสองหน้าจอทำงานได้อย่างไหลลื่น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto
สนามหลวง
หรือโหมดสะท้อนหน้าจอ Mirror Link แบบไร้สายและแบบมีสายได้เป็นอย่างดี รองรับปุ่มควบคุมจากพวงมาลัย รองรับบลูทูธ จะโทรออกหรือรับสายก็สะดวกสบาย ปรับแต่ง ดี เอส พี ได้อย่างอิสระ รวมทั้งตั้งค่า Time Alignment มี เอฟ เอ็ม สามารถตั้งค่าสถานีได้ ส่วนกล้องมองหลัง รองรับกล้องที่มีความคมชัดระดับสูง รองรับกล้องรอบคัน หลากหลายสเปค หลากหลายแบรนด์ สอบถามเพิ่มเติมทางช่องทางแชทที่อยู่ด้านบนได้เลยนะครับ